มาค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ น้องท่านนี้สมาชิกท่านนี้ส่งเรื่องนี้เข้ามาไม่ใช่เรื่องของเธอนะคะ เป็นเรื่องของเพื่อนของเธอ เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนคนนี้สนิทกันมา <coughs> ตั้งแต่ชั้นประถมนะคะ จนกระทั่งเรียนชั้นปวช ปวส ร่วมกันด้วยกัน แล้วก็ต่างคนต่างมีงานทำนะคะ เพื่อนของเธอไปทำงานอยู่ที่พัทยา เขาเรียกอะไรอะไปทำงาน เป็นทำเกี่ยวกับวีซ่า <coughs> นะคะเป็นลูกน้องเขาอะนะคะเปิดบริษัททำวีซ่าให้กับพวกเมียฝรั่งหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็มีแฟนต่างชาตินะคะที่ที่เขามาเป็นลูกค้าที่ร้านคือตอนแรกอ่ะเขามาเดินเรื่องให้แฟนเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวที่ที่ประเทศน่ะนะคะที่ประเทศของเขาโอ้ปากไม่แดงไม่มีแรงพูดแล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นไงมาไงไม่รู้หนึ่งปีผ่านไปฝรั่งคนนี้กลับมาอีกนะคะกลับมาหาเธอบอกว่าไม่ได้มาเป็นลูกค้านะคะแต่ต้องการที่จะมาทำความรู้จักกับเธอเพราะว่าชอบถามเธอว่าเธอมีแฟนหรือยังเพื่อนก็บอกยังไม่มีแฟนนะคะในที่สุดทั้งสองคนนี้ก็ตกลงคบหากันนะคะแล้วก็ฝรั่งคนนี้ก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็ในที่สุดความรักสุขงอมนะคะก็แต่งงานกันนะคะเพื่อนลางานไม่ได้ลาได้ไม่นานนะคะคือลาได้อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละก็ก็ก็ไปเที่ยวบ้านเขานะคะเพื่อที่จะอยากรู้ว่าที่อยู่สามีเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเพื่อไปดูที่ทางดูอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วถามว่าทำไมเธอไม่ลาออกจากงานแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศเธอบอกว่าเธอชอบงานที่นี่นะคะแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรอยู่ที่นี่อีกอย่างพ่อแม่เธอไม่อยากให้เธอไปอยู่ต่างประเทศอีกอย่างหนึ่งสามีของเธอก็ใกล้จะเกษียณแล้วนะคะก็เลยว่าเออรอสามีเกษียณแล้วก็ค่อยย้ายมาอยู่เมืองไทยนะคะสามีซื้อบ้านนะคะให้ให้อยู่แล้วก็ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนชีวิตทุกอย่างก็ราบรื่นเขาจะมาหาเธอปีละครั้ง <coughs> อยู่ครั้งละสามอาทิตย์นะคะเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะถามว่ารวยไหมคือเอ่อเขามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะสองสองห้องนะที่ที่ต่างประเทศซึ่งรายได้ดีไหมมันก็ก็ก็เป็นการถ้าเขาขายมันก็จะโอเคนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาเกษียณเขาก็จะขายแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยกับเธอแล้วก็เงินการสร้างบ้านซื้อบ้านให้เธอเนี่ยเขาซื้อเป็นเงินสดเลยนะคะสามราคาสามล้านห้านะคะ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะอยู่กัน ก็ชีวิตก็ราบรื่นนะคะก็ติดต่อคุยกันทุกอย่างดูราบรื่นไปหมด แล้วมีวันหนึ่งนะคะน้องคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็ไปเยี่ยมเพื่อนนะคะคิดถึงอีกอย่างหนึ่งเธอก็มีแฟนคนไทยนะคะก็ก็ไปไปเยี่ยมเยือนไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปพบว่า เฮ้ยทำไมในบ้านเพื่อนมีผู้ชายอยู่ด้วย
请注意，
เอ่อเธอก็ถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบอกเออเป็นเด็กเด็กเด็กในคอนโทรลเพื่อนบอกแบบนี้ติดตลกเธอก็เอ้า
已进入监控区。
พูดจริงหรือพูดเล่นเพื่อนว่าพูดจริง ก็ก็เหงา ถามว่าเลี้ยงจริงจังไหมก็ก็ ก็เวลาแฟนแฟนไม่อยู่ก็ เรียกใช้งานก็คือ เอ่อ เป็นเด็กรุ่นน้องนะคะเป็นเด็กรุ่นน้องของเธอเธอบอกแบบนั้น เพื่อนก็บอกเฮ้ยมันไม่ดีนะถ้าผัวจับได้นี่ชิปเลยนะ เธอก็บอกก็ไม่ให้จับได้สิอีกอย่างหนึ่งเด็กคนนี้ก็รู้ว่าอ่ามีผัวแล้วนะคะก็คือเมียฝรั่งเลี้ยงดูเด็ก นะคะ แล้ว เธอก็เลยอดรนทนไม่ได้เธอบอกเฮ้ยก็เตือนเพื่อนหลายครั้งนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้เธอไปบอกกับสามีเพื่อนไหมเธอบอกเธอไม่บอกเพราะว่า อย่างน้อยๆก็คือ ถ้าเขาไม่เชื่อเราก็จะเสียทั้งเพื่อนนะคะแล้วเราก็จะกลายเป็นหมาหรือถ้าเขาเชื่อแล้วเขามาแล้วเกิดเขาคืนดีกันเราก็เป็นหมาเราก็จะเสียเพื่อนอีกนะคะสรุปแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรม หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ติดต่อเพื่อนนะคะ แล้วห่างกันไปสองปีเพื่อนโทรมาหาบอกว่าตอนนี้เลิกกับสามีชาวต่างชาติแล้วเพราะว่า
请注意，
เขามาเซอร์ไพรส์แล้วก็จับได้ว่าเธออยู่กับ
你已进入监控区域。
ผู้ชายอีกคนหนึ่ง นะคะเขา ฟ้องร้อง เอาทรัพย์สินทุกอย่างคืนหมดนะคะแต่ว่าเงินที่เขาส่งให้เขาก็ก็ไม่นั่นนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้ต้องขายแบ่งกัน แล้วก็ตอนเนี้ย เพื่อนก็ โดนไอ้เด็กหนุ่มคนนั้นทิ้งแล้วก็ ลาออกจากงานเพราะว่าทนอยู่ในสังคมอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์ ตอนนี้เพื่อนมาทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ชีวิตก็ เธอก็บอกว่า ชีวิตเพื่อนก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะรักใครชอบใครก็มีอันเลิกลากันไปหมดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายที่ไม่โสดนะคะ ชีวิตเพื่อนตอนนี้เพื่อนบอกว่าไม่มีความสุขเลยแต่ว่าต้องโพสต์ ในโลกโซเชียลว่าชีวิตดีมากนะคะ มันเป็นเรื่องของ หวานอมขมกลืนนะคะ หน้ายิ้มแต่อกตรมอะไรแบบนี้ เรื่องนี้เธออยากให้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับเมียฝรั่งหลายๆคน นะที่ ที่กำลังทำแบบนี้อยู่ให้เลิกซะหรือใครที่คิดจะทำแล้วคิดว่าตัวเองเหงาเหลือเกินนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปมีชายอื่นคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองเจ๋งตัวเองจัดสรรเวลาได้ผัวจับไม่ได้หรอกแล้วก็ยัง control เด็กคนนี้ได้อ้อลืมบอกสาเหตุไปว่าทำไม สามีถึงจับได้เพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้นะคะมันต้องการที่จะตีตัวออกห่างจากเธอเพราะว่ามันก็ไปติดเ เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ แล้วก็ เธอก็ไปอาละวาดหลายๆครั้งนะคะจนจนเด็กคนนี้ทนไม่ได้แล้วก็แอบนะคะ ส่ง คลิปวิดีโอนะคะที่ที่อยู่ด้วยกันที่มีอะไรกันอย่างเงี้ย ส่งไปให้กับ สามีที่ ในอีเมลของเธอนั่นแหละนะคะเพราะว่า มันก็รู้อีเมลเข้าอีเมลออกคือเธอเปิดเผยทุกอย่างจริงจังจิตใจทุกอย่างคิดว่าเด็กจะซื่อสัตย์นี่คือทำไมสามีถึงมาจับ จับได้นะคะ วันนี้ป้าแก้วก็เอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะ ว่าอย่าหาทำเด้อสาว มันบาปนะคะแล้วเวรกรรมทุกวันเนี้ยมันติดจรวดมาไวมากมาแบบ ห้าจี เลยนะคะ ช่วงนี้หลายคนถามว่าทำไมป้าแก้วดูไม่สดชื่นดูไม่อะไรเลย ป้าแก้วป่วยนะคะป่วยเขาเรียก ป่วยเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนโรคซึมเศร้านะคะขั้นรุนแรงแต่ป้าแก้วป้าแก้วคิดว่าป้าแก้วโอเคนะคะแต่ว่าสามีบอกว่ามันไม่ใช่นะสามีก็เลยพาไปหาหมอแล้วทีนี้เขาให้ไปคุยกับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาก็ให้ป้าแก้วพักนะคะเพราะว่าป้าแก้วเป็นโรคเครียด เครียดสะสมในหลายๆหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ เขาก็เลยให้ป้าแก้วหยุดทำงานแล้วก็อย่าเข้าโซเชียลมากอย่าดูอะไรที่มัน เป็นด้านลบด้านอะไรหรือเรื่องเศร้าๆอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาให้ยามา มาทานนะคะ ก็ก็ คันคันนั้นเขาบอกว่าถ้าสมมุติอาการยังไม่ดีขึ้นซึ่งป้าแก้วคิดว่าป้าแก้วปกตินะคะแต่สามีไม่ไม่ไม่ บอกว่าป้าแก้วไม่ปกตินะคะแล้วก็จะเฝ้าดูป้าแก้วตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแกไม่ให้ป้าแก้วไปไหนนะคือแกจะนั่งติดเลยนะคะเหมือนติดคุกนะคะบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นเขาอาจจะให้ป้าแก้วไปพักผ่อนในโรงพยาบาลที่เฉพาะทางนะคะเพื่อ เพื่อจะดูอาการอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งป้าแก้วคิดว่าป้าแก้วโอเคนะ <laughs> ทุกคนว่าไหมเนาะเนี่ยทุกคนจงดูแลตัวเองนะคะอย่าทำให้ตัวเองเครียดนะคะมีอะไรก็ให้ระบายออกเนาะ ดูแลสุขภาพนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ